วัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องอ้อนชอบ Roblox นะคะ วันนี้นะคะเราทำไมถึงคนเยอะมากเลย วันนี้นะคะเราจะมาประกวด วันนี้นะคะเราจะมาประกวดชุดเจ้าหญิงชุดอะไรนะ ชุดเต้นน่ะ อยู่ในโรงเรียนนะ เราจะมาประกวดที่โรงเรียนและเต้นรำให้ดูที่เต้นรำให้ดูนะว่าใครแต่งชุดสวยที่สุด เราเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออก สวัสดีค่ะ คนที่จอยมาทันอ่ะ มีอันดา อิฟ เอิญ ออกัส เจ้าหญิงลาพันเซล คือเนโกะเอง เจ้าหญิงออโรรา คือแก้ม เจ้าหญิงทิพย์ ต่อไปเจ้าหญิงนางเงือกอาลียา เนเน่เองนะ เจ้าหญิงนางเงือกอ่ะ เดี๋ยวเขียนดีกว่า อ้อนเจ้าหญิง เจ้าหญิง อ้อนเจ้าหญิง อ้อนเจ้าหญิงออโรรา ล่าเหมือนกัน อ้อนเจ้าหญิงออโรรา อ้อนเจ้าหญิงออ อีฟเจ้าหญิงไร แป๊บนึงนะ โอ๊ย โอ๊ย เอา ซินโดเรล่า เจ้าหญิงซินโดเรล่า แป๊บนึงนะทุกคน อีฟเจ้าหญิงซินโดเรล่านะคะ ออกัสเจ้าของเรานะคะ เป็นอ้อนเจ้าหญิงออโรราเหมือนกัน ซินโดเรล่า เจ้า ของออกัสเป็นเจ้าเฮ้ยมีด้วยเหรอเจ้าหญิงต้นไม้โอ้โห ออกัสเจ้าหญิงเลยออกัสเจ้าหญิงเลย <coughs> ทุกคนขอไปฉี่ก่อนนะ <laughs> โอเคทุกคนมาแล้ว เซล วันทุกคนตั้งชื่อกันหมดแล้วนะ โอเคงั้นเราไปกันเลย โอเคเดี๋ยวเลือกรถก่อนเอารถ คนมันเยอะอะทำยังไงอะ คนมันเยอะ ต้องเอารถ คัน นี้ได้บอ โอเคทุกคนขึ้นรถกันหมดแล้ว มีเจ้าหญิงผมแดงด้วย คนเยอะเยอะก็เยอะ คนเยอะมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห FC เราเยอะเกินไป มา ทุกคนมากันยัง เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเข้าแถว <laughs> อือฮึตกแต่งก่อนเหรอ ตกแต่งก่อน เอานี้ด้วย ตกแต่งเสร็จยัง แต่งเสร็จยัง ตกแต่งเสร็จยัง มาเข้าแถว มาเข้าแถว ไม่ต้องเข้าแถวมา ประกวด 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 ประกวด
ตอนนี้ที่เมื่อ205 ปีก่อนบรรยากาศตึงขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ความรู้สึกในหน้าร้อน และวันหนึ่งยาวนานประมาณ 22 ชั่วโมง ในแม่น้ำ อันที่จริงมักจะมีพายุ ตอนหนึ่งในปัจจุบันพวกชาววอลเรัสและผู้คนในทะเล ที่เป็นแนวคิดที่น้ำแข็งที่ยาวนานกว่าช่วงประวัติศาสตร์มนุษยชาติจะชนะชาวโลก
หมายเลข ทุก เอิญหมายเลข2น้องเอิญหมายเลข2หมายเลข2
มหาสมุทร
หมายเลข1เลขไม่ใช่เลข เอาอะไรเนี่ย แป๊บนึงไม่ได้พูดเลยแล้วจะมาพิมพ์ทำไมแล้วใครบอกว่าพิมพ์หมายเลขด้วย คนนั้นจะเป็นโง่ <laughs> มา เริ่มยัง
คือในด้านศิลา ซึ่งเป็นนักร้องรุ่นใหม่ชนิดใหม่ที่มีมาบนโลก ปัจจุบันก็เกี่ยวข้องที่มีความเข้มงวดที่สุดข้อหนึ่งของโลก การระเบิดภูเขา ระดับออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นช่วยให้สัตว์ตัวโตขึ้น และพัฒนาความ
ไป
อาหาร ฟองน้ำ เมือก
แป๊บนึงนะ
ไทโลไบต์ ญาติห่างๆของแมลง ล็อบสเตอร์ และแมงป่อง ชีวิตในทะเลกำลังเบ่งบาน แต่แบคทีเรียขนาดเล็ก ที่น่าประหลาดแห่งนี้ นี่คืออโนมาโลคาริส
ปีกแดง
ยาวประมาณ 60 เซนติเมตร
ปีกแดง
มันดู ตามที่ใหญ่โต ฟันคือปีกของมัน
ปีกฟ้าใช่ไหม คุณอียิปต์
อโนโลคาริสไม่ต้องทำอะไร แค่ยิ้มให้เรา ไว้แก้ไขอะไรไม่ได้ ผู้มวลอ่อนของมันเห็นชัด พวกนี้คือคิงไกอา พวกมันยาวเพียงแค่เซนติเมตรกว่า แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าสันหลังเป็นพวกแรก กว่าหลายล้านปี โครงสร้างแห้งๆนี้วิวัฒนาการของกระดูกสันหลังที่ทำให้เรายืนกันตรง เราตามสู่ท้องทะเล
แป๊บหนึ่งนะ
เราเข้าสู่โลกที่มีชีวิตชีวา ที่นี่เทอร์โบไลท์ออกหากิน
ทุกคนเต้น
ที่อยู่ ตอนนี้เราได้ลงไปเล่นน้ำที่ทรายแล้ว ใต้คลื่นน้ำมีพืชและสัตว์อาศัยอยู่นับหมื่นสายพันธุ์ด้วยกัน สิ่งมีชีวิต ไม่ก้าวหน้าอย่างหยุดไม่อยู่ นี่สิ่งมีชีวิตบนบกล่ะ 460 ล้านปีก่อน และโลกเคลื่อนอีกครั้ง เบื้องล่างมีทวีปใหม่
เป็นเจ้าหญิงออโรราค่ะ
พญานาค
สวยไหมคะ ทุกคนนึกว่าสวยไหมคะ ทุกคนนึกว่าสวยไหมคะ
ก็คือที่เราอาศัยอยู่
นึกว่าสวยไหมคะ
แต่เหมือนว่าจะมีคลื่นสังคม
ทุกคนนึกว่าสวยไหมคะ
มีชีวิต
เม้นมาเลย
แต่ที่นี่มีน้อยมาก
เม้นมาเลย
มีเพียงแต่กรามเป็นหย่อมๆ
บาย
มีคำอธิบายเดียวกันเลย
สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าหญิง ขอดูเอิญก่อน
นี่คืออักษรที่เราเห็นในทะเล ที่มีโอกาสรอบโลก แต่ขึ้นมา 5 กิโลเมตรที่รังสีเข้ามายังชั้นบรรยากาศโลก มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อออกซิเจนพบกับรังสีจากดวงอาทิตย์ ออกซิเจนจะกลายเป็นแก๊สอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าโอโซน แก๊สนี้ก่อตัวเป็นช่องโหว่ปกคลุมโลก ชั้นโอโซนนี้มีเคมีที่อันตราย เมื่อ 120 ล้านปี ชั้นโอโซนหนาขึ้น มันดูดซึมรังสีและลดหย่อนอุณหภูมิของได้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้มีสิ่งมีชีวิตมาเกิดได้
ดูเอิญก่อน ดูออกัสก่อน
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อโลกเป็นรังสี มันจะครั่งฟู หน้าของออกซิเจนเหล่านั้นเป็นแค่แบบกลุ่มแรก พวกมันปล่อยออกซิเจนออกมามากขึ้น ในระดับที่สูง
ดูเอิญก่อน เป็นเจ้าหญิงพรมแดง สวยไหมคะ ไม่ใช่หรอก สวยไหมคะ โอ้โห ต้องเป็นสวย สวยค่ะ
มีบางสิ่ง
ถ้าทุกคนรู้ว่าออกัสสวย คอมเมนต์มาเลย ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ได้หรือเปล่า ต้องเปิดแอปก่อนนะคะ ดูเจ้าหญิงซินโดเรลล่าเลล่า
มันเป็นปลาแปลกๆที่ชื่อว่า
สวัสดีค่ะ ดูอีฟดีกว่า เป็นเจ้าหญิง
คอของมันช่วยในการยกตัวขึ้น มันใช้ครีบเป็นเหมือนขา
สวยไหมคะ ถ้าทุกคนนึกว่าน้องอีฟสวยคอมเมนต์เลยไหมคะ ไม่รู้คอมเมนต์ได้หรือเปล่า ไม่รู้ ต้องเปิดแอปก่อนนะคะ
มันขึ้นมาจาก น้ำ ที่มีพืชมากมาย กว่า 15 ล้านปีที่สิ่งมีชีวิตชื่อเทโทรพอดวิวัฒนาการ ทำให้ขาของมันแข็งแรงขึ้นและอยู่กลางน้ำได้นานขึ้น จนเมื่อ 360 ล้านปีก่อน พวกมันจึงอาศัยอยู่บนบก แต่สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ที่เป็นที่มาของสัตว์มีกระดูกสันหลัง
เป็นเจ้าหญิงนะคะ
ไดโนเสาร์
คุณอันดา
และลูกด้วยนม สุดท้ายคือพวกเรา
เป็นเจ้าหญิงอะไรคะ เป็นเจ้าหญิงต้นไม้ <laughs> มีต้นไม้ด้วยเหรอ
ไม่ว่าจะมองไปทางไหน มีแต่มอสกับเฟิร์น
อันดาบอกว่าสวยไหมคะ ถ้านึกว่าอันดาสวย ฝากบอกเลยสวยไหมคะ ก็บอกว่าสวยนะคะ
และ ถูกลมพัดพาไป ซึ่งทั้งหมดนี้พืชและมีค่าสปอร์ในการแพร่พันธุ์
คนต่อไป
และค่าเฉลี่ยที่อาศัยน้ำจำนวนมากในการย้ายที่และเติบโต
คนต่อไป
เมล็ดพันธุ์นี้จึงผลักดันน้ำกลับเข้าสู่เมล็ด พืชระยะแรกเริ่มมีอาหารและน้ำติดตัวมาด้วย การตกสปอร์
เอิญคิดแคท
นี้ทำให้สปอร์น้ำ
ยวนอันดาเอลกัดเอลกัดอีบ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 ยวนดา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  อีบ ยวนยวน อันดาอันยวน ยุนดาออก เอิญ
น้ำมากขึ้น
แป๊บนึงนะ อ้าว
ที่นี่เราอยู่ได้ หายใจได้ ตอนนี้เราบินได้แล้ว
อือหือมา
เราบินมาแต่ตอนบิน
ทุกคนนึกว่ากิฟสวยไหมคะ คอมเมนต์มาเลย นะคะ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ได้หรือเปล่า ต้องไปเปิดแอปก่อนนะคะ มา คน เสร็จยัง
เมล็ดตัวหนึ่ง
ปิ้วปิ้ว
และสิ่งเหล่านี้
ปิ้ว
ไม่มีราก
ปิ้วตู ตื้อน่ารักคนดู
และ
ตื้อ
มี
ตื้อนี่
ซึ่งขยายไปใน
ตื้อตื้อตื้อน่ารัก เก็บโอ๊ย แกล้งเหรอ เฮ้ย ทุกคน
สิ่งเหล่านี้ก็จะ
ต้องรีบไปอาบน้ำนะคะแต่ขอ คนต่อไป
พวกมันยังอยู่มานาน
คนต่อไป
พวกมันดูคล้ายคลึงกับแมลงที่อยู่รอบบ้านของพวกเราในปัจจุบัน เช่น ไม่ได้มีราก มันคือสัตว์ประหลาด เราพลาดเข้ามาในโลกของยักษ์ซะแล้ว ที่นี่ที่คือยักษ์ของ
ทำไมคะฉันที่แก้ม
ที่ได้ส่งพัฒนาเข้ามาป่า การกระตุ้นทั้งหมดโดยใช้บรรยากาศช่วยระบบการหายใจของพวกมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทุกคนนึกว่าแก้มสวยไหมคะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะแก้มบอก นะคะ อันดาบอกว่าแบตหมด
ที่
คนต่อไป คนต่อไปคนต่อไป
ที่ ในตอนนี้นับแสนล้าน
คนต่อไป คนต่อไป คนต่อไป
แต่เหล่านี้
คนต่อไป
มีน้ำและสารอาหารที่
คุณเนโกะเอง คนต่อไป
มันเติบโตในอู่ข้าวอู่น้ำของพวกมัน
คุณเนโกะเองนะคะทุกคน
เป็นความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการที่สำคัญ
อ้อนจัดกิจกรรมดีมาก เก่งมากขอบคุณ
ตอนนี้สัตว์สามารถไปสู่แหล่งน้ำได้ ซึ่งเหลือแค่
ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเจ้าหญิงลาพันเซล เฮ้ย ไอ เดี๋ยวก่อน ไม่น่าขำหรอก
ทารกในวันนี้เดี๋ยวนี้คือผู้นำก้าวหน้า
มา เราไปกันเลย
มันคือสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ สัตว์เลื้อยคลาน
ทุกคนนึกว่าเนโกะสวยไหมคะ คอมเมนต์มาเยอะๆเลย ถ้าคนบอกว่าสวยก็คอมเมนต์มา ด้วยนะคะ คอมเมนต์เลย
ที่หนีพ้นจากป่า แต่ไม่แข็งแรงมากเกินไป
คนสุดท้ายคือเนเน่จังนะคะ เป็นเจ้าหญิงเงือก
เวลากว่าหลายร้อยล้านปี หินได้ปกคลุมชั้นเหล่านี้ ความร้อนจากแกนโลกและแรงกดดันจากชั้นบน ได้เปลี่ยนชั้นของซากทั้งหมดเป็นแนวแผ่นหิน
อันดาเจ้าหญิง เรื่องพี่พีททำไม เขาเพิ่งมา เขาเพิ่งมาเขาก็เลยไม่รู้ เข้าใจบอ เขาเลยไม่รู้ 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 อันดาเพิ่งมา เพิ่งมา อันดาเพิ่งมา เขาเลยไม่รู้ เลยไม่รู้ ว่าที่นั่งอยู่ไหน ที่นั่งอยู่ไหน ทุกคนนึกว่านี่สวยไหมโอ๊ยเพลง ว่านี่สวยไหมคอมเมนต์มาเลย ใครเขาเลยไม่รู้ว่าที่นั่งอยู่ไหน กิจกรรม เสร็จแล้ว ครบ ยืนเรียงหน้ากระดาน จะปิดคลิปแล้ว จะปิดคลิปแล้ว สวัสดีค่ะ จะปิดคลิปแล้วสำหรับชอบคลิปหน่อย <laughs> มายืนเรียงหน้ากระดาน หน้ากระดาน
มีลาวา แต่มันเหมือนไม่ใช่ภูเขาไฟอย่างเดียว พื้นที่ทั้งหมดเต็มด้วยระเบิด
สำหรับชอบคลิปนี้ อะไร
มีภูเขาหิมะ
เขาบอกว่า ยืนเรียงหน้ากระดานไม่ใช่ว่าตั้งแถว เข้าใจบอ โอ้โห
ลาวา
นี่มันเป็นเด็กอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจเขาสำหรับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
สวรรค์แดนดิน
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยค่ะ เพิ่มค่าทีต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ